สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม วันนี้แซมมาแนะนำ Smart Cab ปีใหม่ๆ มี Carry Boy 1 คันนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้เป็น Smart Cab 2.4 ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับ รถปี 2023 นะครับสำหรับคันนี้ หน้าหล่อนะครับผม สวยงามนะครับ แบบมี Carry Boy เสมอเก๋งนะครับผมนี่นะ เลขไมล์เพียง 73,000 กิโลเมตรนะครับสำหรับคันนี้นะ เหมือนเดิมนะครับ ราคายังไม่มานะครับผม แต่ทำคลิปวิดีโอให้ดูกันก่อนนะ ราคายังไม่มานะ ตัว Carry Boy ตัวนี้นะครับ จะเป็นกระจก 3 บานนะครับ ซ้าย แล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ด้านขวานะครับผม นี่นะ ในส่วนของ Carry Boy ตัวนี้แซมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเรากดรีโมทล็อกรถปุ๊บ ตัว Carry Boy ตัวนี้ก็จะล็อกให้แบบอัตโนมัติเลยนะ เดี๋ยวแซมทำให้ดูนะครับผม นี่นะ นี่ มาดูเลขไมล์กันก่อนแล้วกันนะครับ 73,195 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ ให้ดูก่อน นี่ โฉมใหม่หน้าใหม่นะครับตัวนี้นะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียม อันนี้เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีดำเงาหรือว่าสีดำ piano black นะครับผม ดูหม้อน้ำก่อนเดิมๆนะคันนี้แซมตรวจเช็คแล้วนะครับ รถเกรด A นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมฝาเดิมสวยสุดๆนะครับผมรอแค่ราคาประกาศมาเท่านั้นเองนะ มาดูกันก่อนนะครับ ฝากระโปรงหน้าสวยๆนะครับ สติกเกอร์เห็นไหมร่องรอยการแกะที่มุมต่างๆไม่มีนะครับ รอยอาร์คต่างๆ หรือว่าเม็ดสปอตนะต่างๆอยู่ครบนะ สังเกตครับสีรองพื้นด้านในห้องเครื่อง จะเป็นสีด้านนะครับเนี่ยตาไก่เห็นไหมเนี่ยนี่อะแล้วก็เนี่ยรูกลมๆคมๆอันนี้ต้องเท่ากันทุกรูนะอันนี้เป็นคือเขม่าเฉยๆนะ เดี๋ยวล้างเลิงก็จะสวยแล้วนะครับเนี่ยเหมือนเดิมเนาะเล็บจิกไปยาแนวเนี่ยเห็นไหมชัดเจนนะเล็บจิกไปเนี่ยนะไล่มารอยอาร์คต่างๆเห็นไหมหัวน็อตเห็นไหมไม่มีรอยขยับไม่มีรอยไขตัว L ชัดเจนนะซอกสวยงามเห็นไหมซอกแก้มด้านข้าง ไล่มาสีรองพื้นในห้องเครื่องยนต์ นี่นะต้องไม่เงานะครับต้องเป็นแบบนี้แหละนะดูแก้มนะมีพลาสติกเหมือนเดิมนะ ยกแก้มเห็นไหมชัดเจนนะ โลโก้โตโยต้าแล้วก็ LW นะชัดเจนนะนี่โลโก้ ในส่วนของ สติกเกอร์มกกับแผ่นเพจพอปี 21 ขึ้นไปเขาจะย้ายไปอยู่ด้านในนะเดี๋ยวแซมพาไปดูนะไม่ใช่ว่ารถโดนโครงสร้างมาแล้วมันหายนะไม่ใช่เขาย้ายนะ ก็ไม่แน่ใจว่าด้วยเหตุผลกลใดนะเขาย้าย จากแผ่นเพจตรงเนี้ยย้ายอยู่ด้านใน แต่พอปี 21 ขึ้นเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นแผ่นเพจเป็นแบบอลูมิเนียมละจะเป็นเหมือน เขาเรียกอะไร พลาสติกหรือว่าเป็นไอ้กระดาษนะเดี๋ยวแซมพาไปดูนะครับผม แล้วก็ดูคานเห็นไหม คานเขาสวยไหมเนี่ยคานนะ ฐานรองแบตนะสวยคานต่างๆแล้วก็หัวน็อตเห็นไหมไม่มีรอยไขเลยเนี่ยไม่มีรอยไขเลยนะครับ ดำนะดำ ตัว L นะครับดำ นะครับสติกเกอร์หม้อน้ำโตโยต้าแท้ 100% นะครับ นี่ mark ต่างๆนะ mark ต่างๆนะตัว R ชัดเจนนะครับ รอยหัวน็อตสวยไหมเนี่ยสวยเลยนะครับ เราก็ไล่คานมาอีกเห็นไหม คานเขาเนี่ยไม่เงาเลยนะครับต้องด้านๆแบบนี้แหละ แล้วก็ดูหัวน็อตเครื่องยนต์ต่างๆเห็นไหม ไม่มีสนิมเลยถ้ามันมีสนิมมันจะไล่ขึ้นมาแล้วไล่ขึ้นมาแบบนี้แหละนะ ลองดู แก้มขวาบ้างนี่ดูเห็นไหมสวย สวยงามนะครับ ขวาเดิมไหมโตต้าเดิมเดิมแท้ๆ 1,000,000% นะครับหัวน็อตสวยนะ ตัว R ชัดเจนนะสวยงามนะเนี่ย mark อะไรต่างๆรอยอาร์ค เนี่ยสวยงามนะ เดิมสนิทนะครับ ลองมุดดูด้านล่างหน่อย นะ สวยไหม เนี่ย สวยนะ สวยๆเลย แซมลืมบอกไปมีตัดหมอก LED ด้วยนะเก๋ๆนะครับ ยางขอบ 16 นิ้วยางติดรถนะยางปี 2023 นะครับยางติดรถนะต้องบอกก่อน เราลองมุดดูคานล่างหน่อยนี่ สวยนะคานล่าง สวยงามนะ คานล่างดูดีนะครับ มา เป็น smart cab เปิดได้นะ นี่ smart cab นะ นี่ นะครับผม มาดูบาน cab ก่อนจิบไกลเลยนุ่มมากนะนี่ รอยเล็บชัดเจนนะไล่มาหัวน็อตสวยงามนะหัวน็อตสวย หัวน็อตสวยนะครับหัวน็อตสวยงามนะครับสวย อึ๊บ มาดู รอยอาร์คต่างๆ ชัดเจนนะนี่ มันจะเป็นเหล็กประกบเห็นไหมมันจะดูสวยดูเนียนนะถ้ามันโดนมาเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันจะเพเยอเพเยอออกมานะ ดึงต่ออ่ะนี่นะครับ แล้วก็ไล่ ดึงอึ๊บโอ้โหโคตรแน่นเลย นี่ ไล่มาเลยนะสวยสวยสวยเลย นี่ สวยงามนะหัวน็อตสวยน็อตแก้มอะไรต่างๆสวย นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกถ้าปี21ขึ้นไปเนาะ ตัวสติกเกอร์มก.จะย้ายอยู่ นี่อยู่นี่ชัดเจนนะสติกเกอร์มก.สติ๊กลมยางสติกเกอร์ลมยางอยู่นี่นะครับผม ล้างเบาะหน่อย เนี่ยล้างเบาะ ไม่เป็นสนิมนะขาคันเร่งขาคลัตช์อะไรต่างๆไม่เป็นสนิมรถไม่จมน้ำนะ แล้วก็อย่างอีกนิดนึงพอปีใหม่ๆ21ขึ้นเนี่ยสติกเกอร์สังเกตถ้ามันมีเตือน หนีบ ที่เบาะ cab เอ้ยที่ smart cab ตัวเนี้ยจะมีแต่ว่าตัวใหม่ๆไม่มีละก็ไม่แน่ใจด้วยว่าเหตุผลอะไรเหมือนกันนะปกติมันจะมีใช่ไหมจำได้ไหมตรงเนี้ยแต่ตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับผม แต่เดิมครับแซมดูแล้วรถเดิมนะ รีโมท1ชุด2ชุดกุญแจอะไหล่ครบเลย กุญแจล็อกแคริบอยด้วยเลขไมล์ 73,000 กิโลเมตรนะครับ แท็กล่าสุดต้องเข้าศูนย์แล้วนะของโตโยต้าเขาเช็คมาล่าสุดที่ 70,000 กิโลเมตรนะต้องเข้าแล้วนะครับผมต้องเข้าแล้วนะ ในส่วนของ ระบบเกียร์เป็นเกียร์เดินหน้า6 speed นะครับผมเกียร์เดินหน้า6 speed หน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะครับผม นี่ก็เชื่อมต่อช่องเสียบ USB ได้นะดำเนินการก่อน ปรับ วิทยุ นี่นะ นี่ นี่นะ ไม่มีกล้องถอยนะไม่มีกล้องถอยนะครับ รถคันนี้ปี ย้ายตรงนี้ดีกว่ากลัวสว่างกว่า 2023 นะครับกระบะบรรทุกมีหลังคานะ150 แรงม้า 2,400 ซีซี ลำดับที่ 1 เหมือนเดิมอาคเนแคปิตอลนะครับผม สำเนารถคันนี้รถปี2ไม่ใช่ภาษี 1,350 บาทนะครับ นี่นะ นี่ ก็แอร์ก็เป็นแบบ manual มาตรฐานอันนี้เป็นไฟตัดหมอกนะน่าจะตกแต่งเพิ่มเข้ามาแหละไฟตัดหมอก อันนี้ช่องบันทึกกล้องเสียบกล้องบันทึกหน้านะครับนี่นะครับมี2จุด เกียร์เดินหน้า6 speed นะถ้าเกียร์ R เนี่ยเราต้องผลักซ้ายอีกทีหนึ่งอันนี้เกียร์1ผลักซ้าย ปุ๊บเนี่ยฮะจะเป็นเกียร์ R นะครับผม สวยงามนะครับบอกเลยว่าสวยงามเลย ผ้าหลังคายังสะอาดอยู่เลยนะเอี่ยมอยู่เลยนะครับ มาดู กระบะลูกกระบะหน่อยนี่ไม้รอยอาร์คนะนี่ก็รอยอาร์ค นี่ก็รอยอาร์คนี่ก็รอยอาร์คชัดเจนนะเดิมๆโอ้คัสซีหน่อยโอ้โห สวยบอกเลยว่าสวย นะครับสวยมากคัสซีสวยมากนะครับ ดูท่อไอเสียเนี่ย เห็นไหม ขาวจั๊วๆแหนบต่างๆ เพลาเห็นไหมสวยมากนะครับผม ให้ดูท้ายหน่อย นี่นะ แครี่บอยตัวนี้เขาเป็นยี่ห้อ3มิตรนะเป็นของ3มิตรนะ นี่เป็นโชคโอ้เป็นโชคด้วยดูดี แต่ว่าในส่วนของ กระบะหลังไม่มีในส่วนของแม็กไลเนอร์นะครับจะเป็นผ้ายางสีดำๆแบบนี้นะ นี่ผ้ายางเนี่ย นี่นะจะเป็นแบบนี้นะรวมไปถึงนี่ก็คือไม่มีแม็กไลเนอร์นะครับผมแบบนี้นะ ต้องบอกก่อนนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีออกสีครีมครีมนม นะครับ ตะเข็บสวยนะด้านท้าย 1.2 จุดนะครับ 4L ด้านล่าง 2 จุดเช่นกันย้ายไปต้องเหมือนกันนะครับ2จุด 4R แล้วก็ 2 จุดนะสวยงาม นะครับ มา อึ๊บ มา ดู เนี่ยสวยเลย สวยๆเลยนะครับ เนี่ยไล่ดู สวยจริงๆไม่ได้โม้นะครับ รอยอาร์คต่างๆรอยอาร์คนะครับรอยอาร์ค รอยอาร์คนะ นี่ ดูประตูแคปหน่อยเนี่ยสวยงามนะเห็นไหมไล่มา เนี่ยสวยๆนะเห็นไหม สวยบอกเลยว่าสวยนะ แล้วก็ที่แซมบอกแผ่นเพจมันจะไม่ใช่เป็นมีเนียมละมันจะเป็นเนี่ยเป็นเหมือนพวกรถเก๋งละจะเป็นแบบเนี้ยเหมือนพวก Vios Altis เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ละ ไม่ได้หายไปนะนี่ September ปี 2023 นะ Toyota Motor Thailand นะครับ เลขตัวถังลงท้าย 388227 รีเช็คก่อน 388227 ชัดเจนนะครับผม สวยๆนะ สวยงามเลย ไล่ดู นี่ ชัดเจนนะครับ เดิมๆชัดเจนนะ ชัดเจนนะ สวยๆนะครับปิดก่อน โหน็อตก็สวย คอนโซลแผงข้าง เป็นสีดำด้านนะครับ เดิมจริงๆดูข้างล่างก่อนสวยงามเลย นะครับ มา มาดูมาเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อนนะกัน นะครับ มาไหนๆก็ไหนๆละมาลองดู เสียงดีเนาะ นี่ เดี๋ยวไปลองดูในส่วนของถ้าเกิดเราล็อกรถเนาะ ว่า ตัว Carry Boy จะเป็นยังไง นะ อย่างที่แซมบอกนะ อันนี้ยังไม่ล็อกนะ ยังไม่ล็อกก็เปิดได้ปกติเห็นไหม แต่ถ้าล็อกกดเนี่ย รีโมทรถเลยกด ปุ๊บ ล็อกละ นี่ถ้าปลดล็อก ปุ๊บ นี่ อีกทีนึง ล็อกแล้วแต่ว่ามันก็ใช้กุญแจไขได้เนี่ย มีกุญแจของเขาอยู่เอ้ยไม่ใช่ใช่ไหม น่าจะใช่นะแต่ว่าน่าจะใช่นะเอ้ยไม่ใช่ กุญแจไขตรงนี้2ดอกนี้นะครับผมอันนี้กุญแจล็อกล้ออะไรด้านล่าง ครบกุญแจครบก็ให้หมดเลยทุกอย่างทุกสิ่ง นะครับ ใครเห็นคลิปนี้สนใจก็ทักหรือโทรมาหาแซมก่อนได้นะเดี๋ยวแซมส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้นะ ราคามาแล้วแซมจะโทรแจ้งนะครับผมเหตุผลที่ต้องทำคลิปก่อนราคาออกแซมอธิบายไปแล้วนะจะไม่อธิบายซ้ำแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้าใจแล้วก็รับทราบนะครับผมใครสนใจก็เข้ามาดูรถก่อนได้ที่ บางนานะ สนใจโทรมา 0863543692 นะครับอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมทักมาก็แล้วกันนะไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ